สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับวันนี้คุณหนึ่งพาทุกคนมาเที่ยวที่นายาคาเฟ่นะครับเป็นร้านคาเฟ่ใหม่นะครับขอว่าบรรยากาศดีมากนะที่ภูกำยาวนะครับจังหวัดพะเยานี่เอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ ไปครับ นี่ครับคือบรรยากาศ ร้านคาเฟ่ใหม่นะนายาคาเฟ่นะครับที่พะเยา นะครับ โอ้บรรยากาศดีมากทุกคน คนเยอะนะครับนี่ตอนเที่ยงพอดี นะอันนี้ซุ้มประตูดวงดี ก่อนจะเข้าไป ตอนนี้กันนะ มาตัวกับหลายคนครับ ครับผม โอ้ บรรยากาศงามขนาด โอ้สวยมากครับทุกคน ปรับมุมกว้างหน่อย โอ้เราเข้าไปตรงนี้ก่อนครับทุกคน โอ้โห สวยงามมาก เนี่ยทุกคน บรรยากาศดีมากๆครับ เป็นคาเฟ่ไปด้วยนะครับทุกคน นะ โอ้โห โอ้มุมที่ดีมากๆ นี่ฮะ มีน้ำตกด้วยนะฮะ โอ้มุมสวยมาก นี่ ให้ทุกคนดูเลย โอ้สวยมาก เป็นน้ำตกครับ ใครมีโอกาสมาได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเดินพาไปเดินไปดูบรรยากาศด้านในอีกนะครับ โอ้โห ดูฮะ ดูฮะ ทุกคน โอ้โห สวยดี นี่ฮะทุกคน โอ้โห สวยมาก โอ้โห มีร่มมีอะไรด้วย โอเคเลย ดูครับ เดี๋ยวเราจะเข้าดูไปดูบรรยากาศข้างด้านในนะครับเขายังมีซุ้มอาหารด้วยนะฮะ มีซุ้มอาหารมีเขาเรียกว่าจำลองพัทยา น้อยเป็นชายหาดนะฮะ นี่ฮะ NAYA CAFE โอ้ กลางคืนน่าจะบรรยากาศดีครับ นี่ฮะ วันนี้พามาดูเลยนะครับ บรรยากาศ เนี่ยยินนายาคาเฟ่ เนี่ยป้ายนี้แหละที่เขาถ่ายรูปกันนะครับ โอ้สวยมาก นายาบีช สวยมาก เนี่ยนี่คือโซนนี่เป็นโซนร้านอาหารนะครับ นี่เป็นโซน มีหลายโซนมาก โซนซุ้มดอกไม้โซนชายหาดจำลอง แล้วก็โซนร้านอาหารนะ มนต์เสน่ห์ปลายนาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู นะซุ้มอาหารตรงนี้ มนต์เสน่ห์ปลายนานะครับ โอ้โห สวยเลย นี่ฮะ เป็นซุ้มนั่งซุ้มกินอาหารนะครับ โอ้สวยสวย เนี่ยเป็นซุ้มเป็นซุ้มเลยฮะ นี่เหรอ แล้วก็เลยดูแพ้ดู นี่ครับ สวยมาก โอ้ยมุมนี้ก็สวยครับทุกคน นี่ฮะ มุมนี้สวยดี จะถ่ายมุมนี้ก็ได้นะครับ โอ้บรรยากาศ ผมว่า มันได้บรรยากาศดีอะนะให้ดู เป็นน้ำตกอย่างนี้ครับคน สวยงาม มีสองด้านนะครับ มีสองด้าน สามารถนั่งไหนได้หมดเลย อีกหน่อยน่าจะมีเรือขับผ่านไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ มีซุ้มแต่ละซุ้ม มีตาข่ายนั่ง ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนี้ มุมตรงนี้สวยครับ นี่สวย นี่เป็นมุมดอกไม้ที่ถ่ายรูปได้สวยงามมาก นี่หลากหลายสีนะครับ นี่ สวยดี อ๋อน่าจะเป็น เขาเรียกว่ามันทาสีนะครับไม่ใช่น่าจะชุบสีนะฮะ แต่สวยอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคน ฮะ สวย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  นะได้บรรยากาศดี นะทุกคน บรรยากาศรอบๆนะครับ นี่สวยดี ตรงนี้ก็สวยนะ ถ้าถ่ายมุมนี้จะสวยมาก นะครับ โอ้โห มาจิบบรรยากาศ แล้วก็ได้ทานอาหารนะครับ และมุมต่างๆนะครับหรือนั่งตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ไม่ไกลจากตัวเมืองนะห่างประมาณ15 กิโลนะครับ ตัวเมืองพะเยานะครับ มุมนี้คือมุมถ่ายรูปนะครับชมวิวบรรยากาศกลางทุ่งนา ตรงนี้นะครับ ทุกคน ที่สาวๆชอบถ่ายรูป เอาเสื่อมาวาง ถ้าถ่ายรูปตรงนี้นะครับ อยู่น้ำตกน้ำพุต่างๆ โอเคเดี๋ยวผมก็จะไป ทานข้าวที่ซุ้มนะครับ โอ้มีหลายซุ้มนะครับ น่าจะมากกว่า20กว่าซุ้ม น่า30 ซุ้มนะ
มันจะต้องกับที่เนี้ย
เต็ม
ได้พอถ่ายรูปจะ
ถ่ายรูปยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย
ถ่ายวิดีโอนะคะ
นี่
เอาหมอน
โอ้โห สนุกไหมคะ
ไม่เต็มที่นอนดูแบบ โอ้ใส่หน้าคือหลานเนี่ย
ใส่น้ำแข็งมันละลายไงใส่น้ำจางๆเอา
ใส่น้ำแข็งหน่อยละ ใส่น้ำแข็งเยอะๆโบตัส
สนุกไหมคะ แต่ยิ้มหวานหน่อย
เดี๋ยวเมนู เอาอย่างเอาได้สั่ง เอากัน
สแตมทำอะไรคะ โอ้เข้าบ้านเหรอคะบ้านสแตมเหรอคะ โอ้โห อ๋อสแตมไม่นั่งข้างล่างข้างนอกเหรอคะ สนุกไหมคะ โอ้โห
แม่ไม่ถ่ายกับหนูเลย
สแตมถ่ายมุมนี้ไหมถ่ายมุมนี้ไหม
แม่
ถ่ายรูปไหม ถ่ายมุมนี้ ทะเลเหรอคะ
ถ่ายดีเลยมันไม่อยู่นิ่งเลย
โอ้ไปเรื่อยแล้ว
มาเดินกันเนาะเดี๋ยวไปถ่าย
โอ้โห จะเต็มพาเที่ยวครับตอนนี้ โอ้โห
ถ่ายตรงนี้ ตรงนี้เขาถ่าย
ถ่ายรูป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 กัน ถ่ายรูปกัน โอ้โหสนุกจังเลยนะ ถ่ายรูปยกมือยกมือยกมือ เสร็จแล้วตรงนี้ที่ไหนคะ หอยเลยคะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งสอง ปิดแล้วเหรอคะ ยิ้ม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 หน่อยยิ้มหน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นนั่นมาแล้ว
ทีละเล็กแล้วนะลูก
ให้ มาแล้วมาปลามาแล้วปลามาแล้ว
ตาจะไปรับนะไปรับไปรับ
มันบูดมันหมดอายุแล้ว
พยา
มันเป็นที่ฝานะลูก
โอ้ปลากินเยอะเลย บ้านใครคะ
หมวกหล่นน่ะหมวกตกอ่ะ
บ้านน้องเชอแตมเหรอคะ
ใส่หมวกไว้
โอ้โห
ฮัลโหล
ใส่หมวกด้วยสิ
ครับนี่คือบรรยากาศนะครับ NAYA CAFE นะครับ ที่พาทุกคนมาเที่ยวชมนะครับ ใครที่มีโอกาสก็มาได้นะครับ บรรยากาศดีมากอย่างข้างหลังผมเลย นั่งเป็นซุ้มๆให้อาหารปลาได้ เป็นคาเฟ่ชมดอกสวยงาม แล้วก็จำลองหาดพัทยาชายหาดด้วยนะครับ ก็ลองมา จิบบรรยากาศได้นะครับที่นี่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าถ่ายรูปเนาะ ด้านหลังของผม นะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามในช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนะครับ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ